การสอบวัดระดับภาษาอังกฤษออนไลน์ Oxford Placement Test นักศึกษาจะมีอุปกรณ์และการเตรียมความพร้อมในการสอบ ได้แก่ คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ชุดหูฟัง และตรวจสอบความพร้อมของคอมพิวเตอร์ วิธีการตรวจสอบความพร้อมของคอมพิวเตอร์ 1. ให้นักศึกษาพิมพ์ www.oxfordenglishtesting.com คลิกไปที่ System Requirements 2. คลิกที่ Automatic System Check และระบบต้อง Success ขึ้นสีเขียวทั้ง 3 หัวข้อ หากสถานะเป็น Failure ให้ดำเนินการปรับปรุงส่วนที่มีปัญหา แนะนำให้แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของมหาวิทยาลัยในเบื้องต้น ขั้นตอนการสอบ 1. พิมพ์ www.oxfordtesting.com/login และกรอกข้อมูล username password และ organization ID ตามที่ได้รับ เมื่อกรอกเสร็จให้ทำการคลิก Sign in ต่อไป 2. เมื่อดำเนินการ Sign in แล้ว ให้ผู้สอบทำการลงทะเบียนโดยกรอกข้อมูลทั่วไป ได้แก่ first name last name และอีเมล เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น หากนักศึกษายังไม่ได้รับบัตรประจำตัวนักศึกษา ให้กรอกเลขที่บัตรประชาชนในช่อง ID number เนื่องด้วยระบบจะไม่สามารถแสดงรายงานข้อมูลผู้สอบเป็นภาษาไทยใน Report Card เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กด Save 3. ระบบจะเข้าสู่หน้า My Test หลังจากนั้นให้คลิกลิงก์ Oxford Online Placement Test 4. เลือกระดับความยากง่ายของข้อสอบข้อแรก โดยให้ผู้สอบสามารถเลือกระดับใดก็ได้ หากไม่แน่ใจสามารถให้ระบบเลือกอัตโนมัติ Please choose a starting point for me. ข้อสำคัญ ผู้สอบต้องทำการสอบให้เสร็จภายในระยะเวลา 60 นาทีเท่านั้น หากผู้สอบไม่สามารถทำข้อสอบให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด ระบบจะแสดงผลการทดสอบเป็น Time out และไม่สามารถประเมินผลการสอบได้ ทำให้ผลคะแนนเป็นศูนย์ ขั้นตอนการสอบ รูปแบบข้อสอบจะมี 2 ส่วน Use of English และ Listening รูปแบบที่ 1 Use of English Part 1 Focus on Form ผู้สอบทำบทสนทนาสั้นจำนวนหนึ่งบทให้สมบูรณ์ โดยกรอกคำศัพท์ให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ หรือตรงความหมาย Part 2 Focus on Meaning ผู้สอบอ่านบทสนทนาสั้นจำนวนหนึ่งบท แล้วระบุความหมายของผู้พูด ซึ่งในที่นี้มุ่งเน้นความหมายทางตรง Part 3 Focus on Form and Meaning สำหรับข้อสอบระดับ Pre A1 ผู้สอบจงเลือกตอบมากกว่าพิมพ์ตอบ รูปแบบที่ 2 Listening ข้อสอบประเภทฟัง ประเมินผู้สอบว่ามีทักษะในการทำความเข้าใจ การสื่อสารในบริบทต่างๆ อยู่ในระดับใดของ CEFR เช่น การเรียนในมหาวิทยาลัย การซื้อของ และการประชุมทางธุรกิจ โดยข้อสอบมุ่งเน้นไปที่ความหมายทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งผู้สอบสามารถเล่นเสียงได้จำนวน2ครั้ง
เมื่อสอบเสร็จให้คลิกที่ Close this window หากไม่คลิกจะถือว่าการทำข้อสอบไม่สมบูรณ์
วิธีการตรวจสอบผลการทดสอบ เมื่อทำการสอบเสร็จแล้ว ผู้สอบสามารถเข้าดูผลสอบได้ด้วยตนเอง โดยทำการล็อกอินเข้าไปอีกครั้ง คลิกเลือก Results ต่อไปคลิกลิงก์ที่ Oxford Online Placement Test